พลุกันนะครับ
ช่วยด้วย
เออมันได้หรือเปล่าวะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
เฮ้ย
วันนี้
มันได้หรือเปล่าวะ
เราได้เล่นแบบไม่มีชีวิตเพื่อ
นู่นไปแล้วครับ โอ้โห
เพื่อมาจัดการกับอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
แล้วดูตัวผมสิครับดูตัวผม ไอ้เขียด
ว้าว
ดูตัวผม ดูตัวผม
นี่
ดูนี่ ดูนี่ เราเท่เว้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะ
ตัวเท่ว่ะเธอ เฮ้ยเท่
ปล่อยไข่ เอ็น พี ซี ลงไปนะครับ สี่ตัว
เงยหน้าขึ้นมาดิเงยหน้าขึ้นมา ปล่อยกูลงไปด้วย ปล่อยกูลงไป ปล่อยกูลงไปด้วย
อ้าว ท่านเหยียบหายไปไหนแล้ววะ
อ้อ
อย่าฆ่า เอ็น พี ซี
โอ้ที่รักจ๋า
โอ้โห คนที่เป็น เอ็น พี ซี สงสัยจะ
ท้องตายหมดแล้ว ทุกคนท้องหมดแล้ว ทุกคนพร้อมท้อง
เอ้ย มันใช่ตรงนี้ป่าวะ
ไปลำด้วยกันที่รักจ๋า
โอ้ย มันยัง
โอ้ ลูกเหรอเนี่ย โอ้อ้าวโอ้เยโอ้ no
มันเหยียบไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้เย อ้าวโอ้ เอ็น พี ซี ทั้งหมดแล้ว โอเค โอ้ โอ้ <laughs> เสียงฟินมาก
โรคจิตเกิน
นี่คือสาวๆที่จะต้องมาแบบโดดเรียนจักรแล้ฉันฉันจะให้หนึ่งพันบาท โอเคไหมจ๊ะ โอเคได้เลยค่ะ จุดไม่ได้เหรอ จุดให้ <laughs> โอ้ยรักจ๋า
มันจุดเองก็ได้นี่หว่า เออ มัน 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 มัน
มันที่กูสิ ไอ้เหี้ยกำลังจูบมือที่รักเลย สักพักหนึ่งได้ได้ลูกมา จูบได้เหรอจูบให้ป่ะ มันมันมัน
เฮ้ย จุด โอ้
ลูกกระเด็นโคตรไกลอ่ะ
พี่โดอย่าเพิ่งจุดถ้าเกิดจุดหนูไม่เล่นด้วย
วางเลยวางเลย
มึง
อะไรวะ เฮ้ย
โอ้โห นี่มันพุ
แต่ถ้าให้ไปเลยนะ
พี่โด
เอามาตาไว้
ออกมานี
ข้าข้าเคยเลยที่มัน
่ ออกมาก่อนเร็ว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 อย่าเพิ่งจุดนะ เดี๋ยวเราให้หัวมันเต็มก่อน พี่โด นี่เดี๋ยววางไข่ไปซีก่อนอย่าเพิ่ง แล้วก็จุดได้ไปจุ๊บจุ๊บเลย
โอ้น่ารัก โอ้น่ารัก
เฮ้ยมัน
ไล่
มันแค่สามตัวเอง มันเดี๋ยวหนูจุดให้ โอ้โหมันมันมัน มันได้เวลาแค่นี้แหละ โอ้ มันคือแท่นบาสุก้า เราต้อง
รักนะคุณมาคนต่อต้า ต่อ
เฮ้ยเอ๋ เดี๋ยวเสก เอ็น พี ซี ไปให้ ยอดรักของพี่โดเอาลงไปเลย
อ๋อมีนี่หว่า
<laughs> ยังไม่มี
จูบอะไรวะ
จูบอะไรเยอะอ่ะ สี่ตัว หนึ่งสองสามสี่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจุดอย่าเพิ่งจุดนะ
เออยังไม่จุด
พี่อยากจะมียอดรักอยู่คนหนึ่งอ่ะ เอา เออ
โอ้โห มาด้วยชอบชอบ
ตาตานุกแล้วตานุกแล้ว
เออ
นุกเข้าไปข้างในนุกเข้าไปข้างในเดี๋ยวพี่วาง เอ็น พี ซี ไปให้ โอเคป่ะ
เอาวางเข้ามา
แป๊บนึงพี่หาใคร เอ็น พี ซี ก่อน เอ็น พี ซี
นี่เหรอเอ็มพี
เอ็น พีซี
ซี
ได้ยินเสียง เอ็น พี ซี
โอ้โห ข้าไม่กระเด็นเลยอ่ะ
แต่ค่ากันเลยโคตรสูงเลยอ่ะ
เอาใหม่พี่ดู เดี๋ยวข้าจะจูบ ยอดรัก
โอเค รักจูบนักใช่ไหมได้ยอดรักคนนี้ข้าเตรียมมาอย่างดี ตาย
เอาเยี่ย อย่าจุด จุดได้
ยอดรักสลามอยู่ไหนอะเนี่ย
บ๊ายบายเพื่อน
โอ้ตัวเบลอตัวตัวยังพ่อเลย
โอ้โห แค่นี้ เฮ้ยพี่โดอย่าเพิ่ง หนูหนูรู้แล้วจะทำยังไงเฮ้ยสลามมันไม่ตายว่ะ
เสือกเฮียอะไรเนี่ยเสือกเฮียอะไรมึงเนี่ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอเมียกูอยู่ไหนเมียกูมา ตลาดอยากโดนปิ้งย่างอะมึงอะ
พี่โด ดูหนู
พี่โดนพี่อยู่กับพวก
บายบายพี่โด
สลามกิ้งตาย บ๊ายบายสลาม
โอ้โหนี่มัน
ไปด้วย
นี่มันบ้องไฟพญานาควะเนี่ย
ดูข้างล่างอีกดูข้างล่างเนี่ย
รู้แล้วพี่โดทำยังไงดี
สวัสดีทุกท่านวันนี้นะครับ ผมจะมาพาทุกคนไปเล่นกับอีเด็กขี้เลื้อนคนหนึ่ง
พี่โด
โอ้จ้ายอดรัก
พี่โด ลงมาข้างล่างเลยเหรอวะ
กำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา
เฮ้ยมันสลามตายวะ
สลามกูตกทีนี่มึงแตกเลย
พี่โด
พี่อยากได้ยอดรักที่พี่ต้องการไม่ใช่คนนี้ต้องหาก
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
ยอดรักของพี่เอามาแซะ โอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยนอนนอนเนี่ย พี่อยากได้ยอดรักที่สมบูรณ์แล้วก็ร่างกายแข็งแรงอะค่ะ
จุดให้หนูที จุดละไม่ต้องจุดละ
พี่อยากได้แบบยอดรักที่
บ๊ายบายเพื่อน
ร่างกายแข็งโอ้ยกูกระเด็นเลย
เออโอ้โห
สนุกค่ะ สนุกค่ะต่ออันนี้
อย่ามาเด็กกู
ต่ออันนี้ให้หน่อยพอดีว่ายอดรักของพี่เขาต้องการแบบนี้เดี๋ยวพี่กับพี่ต่อพี่ต่อก่อนนุกมาดูยอดรักพี่นี่
หนาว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 
พี่กลัวนุกกลัวยอดรักพี่อ่ะนุกจะตกใจมากเลยนุกเห็นเขาอ่ะ พี่มั่นใจไม่ต้องตกใจนุกดูนุกนุกก็เคยดูยอดรักพี่นะ
โอ้โห
ไปไหน
ตกใจมาก
ยอดรักค่ะอยู่นี่นะคะจุดนี้นะคะคุณยอดรักค่ะ
โอ้โหไปแล้ว
คุณยอดรักค่ะ
โอ้โห กระเด็นเลยละมึง
ปากกาโฮกูไปไหนเนาะ
พี่โดพี่โดเดี๋ยวหนูจะทำเป็นบ้องไฟเดี๋ยวพี่โดนะได้นั่นนะขึ้นมา
ใครเหงยหน้ามอง
ขึ้นมา เดี๋ยวพี่โดนะเสกให้มันตรงๆเอ้ยอย่าเพิ่งเสกดิเดี๋ยวพี่โดนะเสกให้มันตรงๆกับบ้องไฟนี้เดี๋ยวหนูจะ ยิงมันเลย
เสกอะไรเนาะ
เฮ้ไปเสกปากกาโฮอย่าเพิ่งเสก อ่ะเสกเลย
สิ
เสกเสก
ยอดรักค่ะไปไหนคะยอดรักค่ะ
ยิงโอ้โหตายเลยเป็นไงปืนใหญ่เออ
กูเห็นเวลแม่งตกเต็มพื้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งมันไม่ได้วะ เดี๋ยวอดเล่น คนสร้างแมปอุตส่าห์สร้างมาให้ โอจารุ
โอ้จ้า
โอ้โห เออมันต้องอย่างนี้พี่โดมันต้องอย่างนี้ อ้าวอ้าวอ้าว ต้องกลับหัวก่อน
ท่านผู้ชมใครอยากดูโชว์บ้าง
พี่โดอย่าเพิ่งเราต้องเหลืออีกสองรูพี่โดลงไปทำอีก เอ้า เดี๋ยวพี่จะทำตรงนี้ไปเดี๋ยวหนูไปทำอีกสองข้างล่างนั่น
คือพี่ใจร้อนอ่ะนกใจร้อน
อย่า อย่า พี่โด ตายไปซะเถอะพี่โดพี่โด เอาตาย ฉันกระตุกด้วย
นี่นกนกข้าเป็นคนจนข้าต้องผิงไฟอยู่ข้างล่างนี้ข้าต้องข้าต้องรออนาคตของข้าคือข้างนอกโอ้
พี่โด พี่โด ลงมานี่พี่โดลงมาข้างล่างนี้
กูกูก็อยู่ข้างล่างนี่หว่า
หมายถึงลงมาอยู่ในบ้องนี้
มัน มันมันมัน
เร็ว
มันมัน รถมัน
ขึ้นมาลงมาอยู่ในบ้องนี้
วุดวุดเลยเลยเลยรถมาแรงวุด
เร็วลงไปนะ เออลงไปในนั้นก่อนเดี๋ยวเพิ่ง จุดไฟไว้เออ
อ่า
อืม
ไอ้ดิสรอดไอ้ดิสรอมันทำไม
พี่เดียว อย่าเพิ่งอย่าหนูบอกจุดได้ก็จุดนะอย่าเพิ่งจุด
โอเค โอเคอันนี้อันนี้กำลังผิงตูดอยู่ผิงผิงตูดให้แบบให้อะไรมันเยอะๆอ่ะให้มันดูดีอ่ะ
ให้หนูจุดให้ อ่ะเอา เอ็น พี ซี ไปตัวหนึ่ง
ย่างหน่อยย่าง ย่างตัวเอง
ด้วยเอ็น พี ซี
อะไรวะ
โอ้โหล้างโลก อ้าวพังแล้ว เสียใจ
โหมันลามมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ กูว่าแมปนี้มันต้องเป็นแมประเบิดแน่ๆ
เออกลายเป็นแบบระเบิดแน่ๆ
ย่างตัวเอง อ้าวอะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย โอ้โห
อ้าวบ้องไฟพังแล้ว อย่างนี้เรา
เอาเมียกูมาเอาเมียกูมา
พี่เดออยู่ข้างล่างไปก่อนโอ้เสกตัวอะไรเนี่ย
เป็ดด้วยเมียกูเป็ดนี่เมียกูเนี่ย ที่รักจ๋าอยู่ด้วยกันไหมจ๊ะ ที่รัก เฮ้ยมึงตีเมียกูอะ
<laughs> อย่าพึ่ง
มืดจังที่รักนี่คือแสงสว่าง แสงสว่างจากโอ้โหที่รักจะสูงไปไหนเด็กที่อะไรมาทำไมสูงจังโอ้มองมองตากันเอามองตากันได้ไหม มองตากันมองตากูนี่กูตากูเนี่ย
ไหนมันอยู่ไหนวะ
โอ้ที่รักเชื่อมองตาฉันมองมองอีสัตว์มองมองสิจ้า
มองตากู
มอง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  มองสิจ้าที่รักโอ้ ตาของเธอช่างหวานฉ่ำมองตากูมองตากู
เดี๋ยวมึงจะไม่มีเวลามองแล้ว
กูอยากมีคู่รักกูอยากมีที่รักหลายตัวมากๆเลยอะ แต่ทุกคนเกิดมาแล้วก็แบบแวบหายลงไปแต่มีที่รักคนนี้คนเดียวที่ไม่ทิ้ง โอ้ยกูพูดจบก่อนเฮ้อ อ่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตั้งครับสวัสดีมึงเอามาตายแล้ววะ มันเอามาตายครับ โอเคขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้จบคลิปเลยครับจบคลิปแล้วจบเลย